สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับน้าจง tonglong fishing ครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมา หาหมุดยิงปลาครับ หายิงปลาตามน้ำเลยครับผม หายิงปลากาปลากดครับ ท่านใดก็ ไปติดตามรับชมนะครับว่าจะหมานบ่ครับวันนี้ น้ำกำลังใสครับน้ำเริ่มใสแล้วครับน้ำกับบกแดงเติบแล้วครับ น้ำมูลนะครับ บกแห้งหลายเติบแล้ว น้ำใส ลองหาหมดยิงปลาครับแดดร้อนครับผม เล่นน้ำเล่นน้องไหมครับ ทีมงานกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผม มีน้าจุ๋ม จุ๋มนวัดครับ3 คน ปืนก็จะเป็นแบบนี้ครับปืนฉมวกครับผม การเดียว2การมีเมด หน้ากากครับตัวนี้ครับ อันนี้เป็นหน้ากากมันดำน้ำครับผม มันมีกล้องถ่ายใต้น้ำมันนะครับมัน เดี๋ยวด่ามึงผลงานทีเดียวครับว่าจิหมานมาครับวันนี้
รอลุ้น
รอชมผลงานของพานวัดครับ หมดไปล้วนเตือนนะครับ แต่ละโผล่กันมาครับ เห็นปลาใหญ่อยู่
โอ้พ่อใหญ่บอกหลายอยู่อ่ะ
ปลาใหญ่หลาย ไม่เป็นไรวันนี้
ได้
อุรัดไผ่วะ
รัดบอกได้ว่ารัด
ต้องรัดยิ่งกันนะ รุ่นประมาณนี้รุ่นนี้เงียบ ในป่า
โอ้ เสียดายคุณก่อนวะ
นั่น ปลาจอคือปลาไอ้นั่นนกเขา
ปัดจอก
ปลากาเหรอ บริษัทนักแสดงแทนนะครับ ล้วนๆครับใส่ฝีมือล้วนๆความอึดในการดำน้ำยิงปลาครับ มีดอกออกซิเจน
เดี๋ยวเขาบ่ได้
บุญบุญน้ำเหนียวครับเจอน้ำเหนียว <laughs> เขาอะไรแล้วน้ำจุ่มน้ำจุ่ม <coughs> มือสตันมันมีตัวแสดงแทนครับ นะ
กูเลยเลยจังหวะ
น้ำคุณนี่เละ เขาไล่ไปเดี๋ยวเขาไล่คายไปกัน นี่อยู่ดิ ต่างคนต่างหากินเนาะที่ไหน
เขาลงไหลน้ำฝั่งเนาะว่าเขามา
เออ ปั๊บ
หาคุณโบด
นี่ คุณมาต่อมาต่อ
ฟัง
มาขึ้นหาต่อ
เออ ให้เงาอ่ะ
เนี่ยนี่ไม่ได้เงาเลย
นะ
เออ พี่ต้องพี่ซื้อพี่
ฮะ
ต่อมองพี่สวยยืนอยู่ทางพี่เลย
ดูใส่
ซื้อเนี่ย
ฝั่งไหนต่อมือ เราพูดเลยเลย
มาใครได้บุเรียน เป็นยังไงบ่
ข้างล่างไม่จังเลย
เรียนแล้ว
เอา
มา มาแล้วครับ กาใหญ่ครับกาใหญ่ ไอ้แซงครับ กาใหญ่ครับผม รู้เลย
ยอเลย
เอา นี่ครับ ผลงานครับผม แต่ในกระติกว่าเท่าไหร่ให้มึงครับกระติกตีลาอยู่
เอาแกพอกัน
นี่ครับผลงานมัดมือครับ ปลากาปลา กาปลานกเขาปลากดอย่างนี้ครับ ตัวยังไงครับปลากด สูตรครับ
ปลากด